เอาล่ะนะคะไปดูทีมต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
ทีมนี้เนี่ยใช้ชื่อทีมว่าลูกกรมหลวงนะคะแล้วก็ใช้ชื่อโครงการว่าใต้ชายคาป่าชายเลนนะคะจากโรงเรียนสวนศรีวิทยาค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมนี้ด้วยค่ะ มาเต็มอีกแล้วค่ะพี่หนิง
นี่ มาละ มาละคุณคุณคุณป้าที่ไหนขึ้นมาก่อนละ เอาคุณลุงตามมา เอาใหม่ไหมลูก เอาใหม่ไหม ไม่เอา
ปลูกไปก็เท่านั้นแหละปลูกไปกี่ทีกี่ทีก็ตายหมด
เอาพันนี้เออเราต้องทำแนวกั้นคลื่นนั้น
โอ้ย
โอ้
แป๊ะ
โนโนโน เราไปถามลูกบ้าวคนก็สร้างยันแล้วโนเอาที่ทำโครงการได้ไม่รู้ตรงสองสามโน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 
อ๋อ ไอไอที่ชื่อโครงการไอ
ใต้ชายคาป่าชายเลน
ตาย
เอาเอาไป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 
สวัสดีครับ พวกเรามาจากทีมลูกกรมหลวงครับ จากโรงเรียนสวนศรีวิทยาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับ วันนี้นะครับมานำเสนอโครงการใต้ชายคาป่าชายเลน นะครับ เนื่องด้วยพวกเรานะครับเป็นเด็กและเยาวชนในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ได้เคยไปเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าชายเลนหลาย ๆ ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งโครงการของเรานั้นเป็นทั้งโครงการที่จัดขึ้นเองและก็ร่วมกับหน่วยงานอื่นที่หมู่บ้านเกาะพิทักษ์แต่ปัญหาก็คือการที่เราจัดไปปลูกป่าชายเลนเป็นเวลาถึง
ค่ะ
แปด ปีแล้วนั้นนะครับ
ค่ะ
ต้นกล้าของเราจำนวนเป็นหมื่นต้นนะครับที่ปลูกไปแล้ว
ค่ะ
แต่เมื่อถึงช่วงมรสุมแล้วนะครับ เหล่าคลื่นเนี่ยจะพัดพาขยะมาจากที่อื่นครับ มาพันต้นกล้าที่เราปลูกเอาไว้ส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะทำให้ต้นกล้าเหล่านี้นะคะตายลงอย่างช้าๆค่ะทำให้เรานะคะเสียเวลาไปแปดปีเนี่ยอย่างเปล่าประโยชน์เลยทีเดียวค่ะแต่ว่านะคะตอนนี้ค่ะพวกเราเหล่าเยาวชนนะคะนอกเหนือจากโรงเรียนสวนศรีวิทยาแล้วนะคะก็ยังมีร่วมด้วยกับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดชุมพรนะคะได้ร่วมกันค่ะจัดทำนะคะเป็นโครงการนี้ขึ้นมานะคะโดยการค่ะเราจะมีการนำไม้ไผ่นะคะไปเอ่อเขาเรียก
สร้างเป็นเป็น
อ่าไปสร้างเป็นฝายชะลอน้ำนะคะก็คือเป็นการชะลอคลื่นนะคะที่จะกระทบเข้าฝั่งเรามานั่นเองค่ะส่วนตัวไม้ไผ่นี้นะคะก็เป็นวัสดุธรรมชาติค่ะและจะมีระยะเวลานะคะอยู่ได้ประมาณ
ฝาย ใช่
สามถึงสี่ ปีเท่านั้นเองนะคะทำให้ นะเรามีมาตรการป้องกันต่อนะคะนั่นก็คือแสมค่ะต้นแสมนะคะที่เราได้ปลูกเอาไว้ต่อจากนั้นนะคะก็จะเป็นตัวช่วยค่ะชะลอคลื่นไม่ให้ซัดเข้ามาที่ชายฝั่งนั่นเองค่ะ
ใช่ครับแต่หนึ่งในโครงการนี้นะครับพวกเราไม่ได้จะทำคนเดียวครับเป็นโครงการที่ร่วมกับ ชาวหมู่บ้านเกาะพิทักษ์ส่วนหนึ่งนะครับนักเรียนในนักเรียนและโรงเรียนนะครับในอำเภอหลังสวนและก็สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดชุมพรนะครับเราคิดทำโครงการนี้ขึ้นมาแต่หากว่าเรานะครับระดมปลูกกันไปเท่าไหร่นะครับกี่หมื่นกี่พันต้นก็จะไม่สามารถหยั่งรากลงไปบนผืนแผ่นดินของเราได้ดังนั้นนะครับหากท่านผู้ใหญ่นะครับจะอนุเคราะห์พวกเราถูกไหมครับพวกเราก็จะไปจัดสร้างเป็นฝายชะลอชะลอคลื่นนะครับความแรงของคลื่นและหลังจากนั้นเราก็จะปลูกพืชอย่างอื่นเช่นโกงกางแสมนะครับแล้วก็ลำพูนลำแพนต่างๆนานานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังใช้เป็นศูนย์การเรียนรู้อีกด้วยนะครับเป็นศูนย์หลบหลบ ศูนย์
หลบลมมรสุมนั่นเองค่ะ
ใช่ในช่วงของมรสุมนั่นเองนะครับของชาวบ้านอีกด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
โครงการของเรานี้นะครับจะบอกได้ว่านำส่วนใดส่วนหนึ่งของพระราชดำริของพระองค์ท่านมาใช้ในการดำเนินกิจกรรมก็กล่าวไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกโครงการที่พระองค์ทรงทำนะครับล้วนแต่เป็นโครงการที่เรียกได้ว่า
มีประโยชน์ต่อประชาชนประสบนิกรอย่างเราเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะในนามที่เราเป็นประสบนิกรของพระองค์ท่านนะคะกิจกรรมเหล่านี้แหละค่ะถือเป็นการตอบแทนให้กับท่านนะคะที่ท่านได้ทรงพระราชกรณียกิจมากมายนานับประการนะคะเพื่อปวงชนชาวไทยอย่างพวกเรานะคะนี่นะคะก็ถือเป็นสิ่งเล็กๆนะคะที่เราได้มอบให้กับประเทศนี้แล้วก็ในหลวงของเราค่ะ
หมดเวลาพอดี
ใช่ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ